ที่จังหวัดจันทบุรีเกิดเรื่องหลอนๆขึ้นกับป้าต๋อยอายุ หกสิบแปด ปีค่ะ แกบอกว่าแกเห็นผีเห็นมานานสองปีแล้วด้วย แล้วคาดการเอานะคะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแกเนี่ยเคยบูชาผีหรือไม่ก็ต้องมีคนมาทำของใส่แกแล้วก็ผัวแกแน่ๆเลยป้าต๋อยพาผู้สื่อข่าวไปดูค่ะ ลงพื้นที่ไปเข้าไปในห้องน้ำก่อนเลย เพราะว่าจุดที่แกบอกว่าแกเห็นผีนั่นก็คือกระจกบานที่ติดไว้ในห้องน้ำเฉพาะบานนี้เท่านั้นนะคะ แกบอกว่าแกจะเห็นเป็นลักษณะของโครงกระดูกเนี่ยมายืนอยู่หน้ากระจกเลย แล้วเห็นแบบนี้มาตั้งแต่ปีหกหกจนถึงปัจจุบันนั่นหมายถึงว่าร่วมๆสองปีได้แล้ว แกบอกว่าแกกลัวมากทุกวันนี้ยังเห็นอยู่เลยป้าต๋อยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้แกเคยบูชาผีเรือนค่ะ ก็คือจะมีการตั้งของเซ่นไหว้ไว้ที่พื้นกลางบ้าน แต่ปัจจุบันไม่ได้ไหว้แล้วนะคะ ส่วนปัจจัยที่สองแกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะมีใครที่ไม่หวังดีนะทำของใส่แกแล้วก็ผัวแกด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่แกที่เห็นผี ผัวแกป่วยด้วย ไม่มีแรงเอาแต่นอนมา สองสาม ปีแล้ว คราวนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะอ้าวแล้วแล้วผัวป้าต๋อยเป็นอะไร หาหมอหรือยังนะคะป้าต๋อยบอกว่าผัวแกรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาเนื่องจากว่าป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว จึงไม่อยากทำอะไรแล้วก็ไม่อยากลุกไปไหน นอกจากในบ้านแล้วตามมาดูรอบบ้านป้าต๋อยต่อยังเจออะไรแปลกๆนะคะ อย่างเช่นการบูชารูปปั้นไก่ การตั้งโอ่งสองใบไว้หน้าประตูบ้าน แล้วก็บริเวณศาลพระภูมิมีบ่อน้ำเก่าถูกปิดคลุมด้วยแผ่นกระเบื้อง คือลักษณะโดยรอบนี่ถ้าเกิดกลางคืนค่อนข้างจะวังเวงทีเดียว ไหนจะมีต้นไทรเลื้อยพันต้นขนุน ซึ่งใต้ต้นขนุนก็มีโพรงกว้าง สิบเซนติเมตร เนื้อไม้ข้างในคล้ายพระพุทธรูปอ่ะอันนี้ป้าแกว่าอย่างนั้นนะคะป้าต๋อยบอกว่าอยากพิสูจน์มากๆแล้วค่ะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เธอเห็นผีมาตลอดสองปี เป็นไปได้อยากให้หมอปลามาช่วยพิสูจน์หน่อยนะคะ ซึ่งไปถามลูกชายลูกชายป้าต๋อยก็บอกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่าตกลงสิ่งที่แม่เห็นเนี่ยคือผีจริงหรือเปล่า เบื้องต้นหมอปลาทราบเรื่องแล้วค่ะ ให้คำแนะนำป้าต๋อยเลยค่ะ ทุบกระจกเลยค่ะอ่ะ เห็นผีบานไหนทุบกระจกบานนั้นเลยค่ะ เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดนะคะ และหมอปลาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น เดี๋ยวจะแวะไปช่วยพิสูจน์ให้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ